สำนักงานพัฒนาพิงคนครจัดงานคืนความสุขอุ่นกายคลายหนาวพร้อมมอบรางวัลการประกวดภาพวาดพ่อหลวงในดวงใจฉัน ตัวแทนสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือเข้ายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามความคืบหน้าแก้ไขปัญหาที่ดินและผลักดันกฎหมายสี่ฉบับเพื่อคนจน รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดตรวจเยี่ยมพร้อมมอบของขวัญปีใหม่ให้กับกำลังพลกองกำลังผาเมืองเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ จังหวัดเชียงใหม่จัดงานเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงส่งท้ายปีเก่าภายใต้คอนเซปต์สนุกปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กับรายการข่าวท้องถิ่นค่ะพบกันในวันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะเป็นประจำทุกวันค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า ค่ะอุณหภูมิเช้านี้นะคะที่บริเวณตัวเมืองเชียงใหม่ก็เริ่มมีอุณหภูมิที่เย็นลงอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งวัดได้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะคะเช้านี้มีหมอกหนาปกคลุมบางพื้นที่ด้วยนะคะไปติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อนะคะสำนักงานพัฒนาพิงคนครค่ะก็ได้จัดงานอุ่นกายคลายหนาวนะคะหลังจากที่เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก็ได้จัดกิจกรรมพิงคนครคืนความสุขสร้างความสามัคคีทำความดีเพื่อพ่อเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ดรสราวุธศรีสกุลปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครกล่าวว่า
ตลอดเดือนธันวาคมนี้ กิจกรรมพิงคนคร
งานอุ่นกายคลายหนาวจะจัดตั้งแต่วันที่สิบหกถึงยี่สิบห้าธันวาคม
คืนความสุขสร้างความสามัคคีทำความดีเพื่อพ่อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ตามเชียงใหม่ราชดำริได้ดำเนินการมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นมา
ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมพิงคนครคืนความสุขสร้างความสามัคคีทำความดีเพื่อพ่อ
โดยมีการประกวดเพลงพระราชนิพนธ์
โดยภายในงานจะเป็นการรวมร้านอาหารชื่อดังและมีความเป็นเอกลักษณ์มาจำหน่ายในงานนี้โดยเฉพาะ
และการประกวดภาพวาดพ่อหลวงในดวงใจ นะครับที่ ท่านอยู่ นี้นะครับ
สำหรับบรรยากาศภายในพิธีเปิดงานอุ่นกายคลายหนาวนะคะได้มีพิธีมอบรางวัลการประกวดภาพวาด
ขอต้อนรับ แขก ผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวทุกท่าน
พ่อหลวงในดวงใจฉันซึ่งจัดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ
เข้าสู่งาน กายคลายหนาว ซึ่งเป็นกิจกรรม
โดยแบ่งเป็นการประกวดระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษาได้แก่เด็กชายวาริศติดพวงมาลีค่ะนักเรียนจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนะคะพร้อมทุนการศึกษา สามพัน บาทและเกียรติบัตรค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เด็กหญิงสุพิชยาสุเมนรัตน์
ใหม่ให้เกียรติมอบรางวัลครับ
จากโรงเรียนพระหฤทัยเชียงใหม่ค่ะพร้อมทุนการศึกษา สองพัน บาทและเกียรติบัตรเช่นเดียวกันนะคะส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่เด็กหญิงสาวภาแซ่เท้าจากโรงเรียนบ้านลวงหลวงค่ะก็ได้รับรางวัลนะคะ
เชิญทุกท่านครับ อีกสักครู่หนึ่งจะเป็น
หนึ่งพัน บาทพร้อมกับเกียรติบัตรค่ะ ส่วนในการประกวดระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่เด็กชายวาริศติดพวงมาลีค่ะจากโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เด็กหญิงกฤติพงษ์ปันแก้วจากโรงเรียนหอพระค่ะส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่เด็กหญิงอัตนัทกระทงจากโรงเรียนเทพบดินทร์วิทยาค่ะ นักเรียนทั้งสามท่านนะคะก็จะได้รับทุนการศึกษา สามพัน บาท สองพัน บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทตามลำดับพร้อมกับประกาศนียบัตรด้วยค่ะ
เสียงปรบมือให้กับทุกๆรางวัลที่ได้รับในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมคืนความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงจังหวัดที่ใกล้เคียงนะคะที่เดินทางมาเที่ยวที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีรวมไปถึงเป็นอีกหนึ่งเวทีที่เปิดโอกาสให้กับน้องๆนักเรียนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมแสดงความสามารถทางด้านการวาดภาพในหัวข้อพ่อหลวงในดวงใจฉันด้วยค่ะข่าวต่อไปนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตัวแทนสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือค่ะก็ได้เข้ายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามความคืบหน้านะคะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่ารวมไปถึงผลักดันกฎหมายสี่ฉบับเพื่อคนจนด้วยค่ะ วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ตัวแทนสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือเข้ายื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่โดยจ่าหน้าซองถึงท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อติดตามความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนการบุกรุกพื้นที่ป่ารวมถึงติดตามความคืบหน้ากฎหมายสี่ฉบับเพื่อคนจนหลังจากที่ได้ยื่นหนังสือและประชุมเจรจาร่วมกับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งเรื่องเงียบหายไปและไม่มีความคืบหน้าจึงทำให้ตัวแทนสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือเดินทางมายื่นหนังสือเพื่อติดตามผลการดำเนินงานในเรื่องดังกล่าวค่ะ
กับพื้นที่ที่เวียงแหงที่บ้านเราวูเนี่ย เราเข้าไปพูดคุย
ค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่รวมไปถึงมอบของขวัญปีใหม่ให้กับกำลังพลกองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ ที่กองกำลังผาเมืองพลตรีบรรเจิดช้างปูนทองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองกล่าวต้อนรับรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดรองผู้บัญชาการทางทหารกองบัญชาการกองทัพไทยและคณะเดินทางมาตรวจเยี่ยมและมอบของขวัญปีใหม่ให้กับกำลังพลของหน่วย ซึ่งทางกองกำลังผาเมืองได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาการของกองทัพไทยมาโดยตลอดทางด้านยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ในการปฏิบัติภารกิจของหน่วยในโอกาสนี้รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังได้มอบของขวัญปีใหม่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่หัวหน้าหน่วยและกำลังพลซึ่งได้ให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ทุกนายรวมถึงกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนและขอให้หน่วยพึงปฏิบัติภารกิจด้วยความระมัดระวังยึดมั่นในผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักให้ความร่วมมือในการพัฒนาประเทศร่วมกับคณะรักษาความสงบแห่งชาติรวมถึงดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเดือนมหามงคลนี้ค่ะ ค่ะเมื่อช่วงค่ำวานนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวนะคะถึงการจัดงานเชียงใหม่ Countdown Festival สองพันสิบห้า นะคะซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ค่ะ เมื่อค่ำวันนี้นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานเชียงใหม่ Countdown Festival สองพันสิบห้า โดยความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เทศบาลนครเชียงใหม่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่และสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ภายใต้แนวคิดส่งของขวัญส่งความสุขมหกรรมบันเทิงส่งท้ายปีสนุกปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ภายในงานท่านจะได้พบกับจุดบริการส่งไปรษณียบัตรถึงคนพิเศษในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่บูธประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่การจำหน่ายของที่ระลึกการแจกของรางวัลภายในบูธของผู้ร่วมจัดงานนะคะอาทิบริษัทเสริมสุขจำกัดสายการบินบางกอกแอร์เวย์บริษัท True Corporation จำกัดส่วนในด้านของความบันเทิงค่ะพบกับมินิคอนเสิร์ตจากตู่นันทิดาแก้วบัวสายและวงเล้าโลมนะคะรวมถึงการแสดงของน้องๆเยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่เช่นวง Next School การจัดงานในครั้งนี้ทางคณะผู้จัดงานได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จึงได้กำหนดพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นพื้นที่ปลอดแอลกอฮอล์เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลนี้ด้วยค่ะ ค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้นะคะก็คือการแสดงจากวง Next School ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงนะคะที่ขึ้นเวทีการประกวด Thailand Got Talent มาแล้วเมื่อปีที่ผ่านมานะคะซึ่งงานนี้นะคะเชียงใหม่ Countdown Festival สองพันสิบห้า ก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่บริเวณข่วงประตูท่าแพนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้กับคุณผู้ชมไปเที่ยวงานได้นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะที่จัดขึ้นในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในรอบวันนี้ค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารได้เป็นประจำทุกวันนะคะผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้กับรายการข่าวท้องถิ่นค่ะและหากพลาดการติดตามรับชมนะคะสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เชียงใหม่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ